เฮ้ย ผมว่าไม่อะไรหรอกแต่คือเขาพูดไม่ตรงไงผมเลยงงว่าทำไมมันเป็น breaking อะไรอย่างงี้ไงเข้าใจไหม
คือ
ใช่เราแค่ไปเตือนอะ
ตอนที่เขามาแจ้งอ่ะคือเขาแค่บอกว่าเขาชิปอี
<laughs>
ตอนโดนยิง taser อย่างเดียวก็
ใช่
แล้วก็มาแจ้งตัวเองก็ไม่คิดว่า มันจะส่งผลอะไรมาก หมายถึงผลกระทบของมัน
ใช่เพราะ ใช่ใช่เพราะ
ก็เลย
ผมคิดว่าเขาจะพูดตรงๆไงผมก็นึกว่าเออเขาจะพูด
ทางเทียมมันก็เลย
เราก็หวัง
ทางแอดมินก็ ก็คิดว่าให้ใบเหลืองแล้วก็ปรับไป
คืออย่างที่พวกผมบอกแหละไม่ได้ไม่ได้ติดใจอะไรหรอกผมแค่ไปเตือนเขาว่ามันทำแบบนี้ไม่ได้นะแต่เขาแบบเขาพูดใส่ว่า
เพราะเขา
ยิงทำเหี้ยอะไรอะไรประมาณนี้ผมก็แบบไม่โอ
อ่ะ
ไม่โอเคเฉยๆแค่ไปเตือนอะ
ไม่ตอนแรกผมคุยกับตำรวจดีๆแล้วครับว่าแบบทำไมต้องยิงด้วยแล้วคุณตำรวจไม่พูดอะไรเลยคุณตำรวจเบ้าใส่ผมเลยครับตอนนั้นอะ ไม่เชื่อถามถามพี่แอนดี้ก็ได้ครับที่มากับผมอะ ผมพูดดีๆเลยว่าทำไมต้องยิงด้วยครับผมจะติดต่อ
ไม่ตำรวจพูดเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคุยกันเองตำรวจพูดเลยว่าเราได้ยินอะไรมา
ไม่คือ ตอนแรกอะตอนที่ขับมาก็เห็นแล้วแหละว่าตกตกลงไปแล้วก็ใช้แล้วก็ใช้ชิปอี พอขับผ่านไปปุ๊บเหมือนก็ก็บอกว่า คือผมไม่ได้ยินหรอกนะว่าพูดกับตำรวจว่าอะไรเพราะผมมาอยู่ห่าง คือคันไก่ไม่รู้ว่าได้ยินว่าอะไรบ้างแค่นั้นเองแต่คือที่ได้ยินอะแค่พูดคำขยาวมาแค่นั้นเอง
อ่ะเราเราที่เขาบอกว่าตำรวจเงียบใส่ แล้วก็อะไรเราเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่
ไม่
คือใคร
เงียบครับ
ไม่ตำรวจไม่ได้เงียบแต่ตำรวจเหมือนไม่ได้สนใจเพราะว่า
กำลัง
ใช่
น้องอ่ะบอกว่าเดี๋ยวให้ผมอ่ะพาไปที่ทำการ แล้วตำรวจก็เหมือนแบบว่าพูดแบบว่าแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้แบบเหมือนพูดซ้ำอ่ะแต่เข้าใจมุมน้องนะว่าน้องมันเข้าใจแหละว่าน้องมันยังไงมันก็โดนอ่ะตัวมันเองมันก็รู้ว่ายังไงก็โดนแล้วพอเจอตำรวจแบบพูดแบบนั้นใส่อ่ะแล้วเหมือนแบบว่าไม่ได้ฟังที่น้องมันบอกว่าเออเดี๋ยวน้องมันไปแจ้งตัวเองอ่ะ มันก็เลยเหมือนแบบ
ฟังครับฟังไอไอในส่วนที่ไปแจ้งตัวเองนี่ฟังอยู่นะ
อันนั้นน้องมันพูดรอบรอบ
อ่าส่วน
ใช่ใช่ครับ
สองอะครับตอนที่ผมพูดอ่ะ
ส่วนแจ้งตัวเองอะฟังอยู่แต่คือ
ขอขอเสริมที่บอกว่าไม่ไม่อันนั้นหน่อยค่ะคำว่าไม่ก็คือเราพยายามจะชี้แจงว่าไม่สามารถทำแบบนั้นได้แต่ทีนี้ก็คือทาง ที่เขาไม่เขาไม่เหมือนกับ อ่าอารมณ์เขาอาจจะแบบตอนนั้นเขาอาจจะไม่อยากฟังแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากจะไปแจ้งที่แอดมินเอง
ไม่เขาเขายังมีอารมณ์อยู่เข้าใจ เราก็เลยปล่อยผ่าน
ทางเราก็เลยเอาถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยผ่านค่ะ
ก็เลยไล่ไล่เทคสองต่อ จนจนคุณมาแจ้งแอดมินเองนี่แหละ
ใช่ครับใช่ก็เล่นเล่นตรงนั้นจบก็เลยพาน้องมาแจ้งเลย
ใช่แต่คือตอน เขาเรียกว่าอะไรคือตอนที่ผมพูดอะผมก็แค่บอกเขาว่ามันไม่สามารถทำได้นะเพราะทุกคนเขาก็เห็นกันหมดว่าตกลงไปแล้วก็ชีวีผมแค่พูดแค่นี้เฉยผมไม่ได้เมินเลยเลยนะเอาจริงๆคือไม่มีใครเมินเลย
ไม่ผมเข้าผมเข้าใจตรงตรงนั้นที่พูดนะครับแต่หมายถึงว่าตอนที่ตำรวจพูดว่ามันทำไม่ได้นะนั่นแหละ มันเป็นจังหวะที่น้องอ่ะมันน้องตัวน้องมันเองอ่ะมันพูดว่าอ่าเดี๋ยวน้องมันไปแจ้งตัวเองแต่หมายตำรวจก็พูด พูดเหมือนพูดต่อว่ามันทำไม่ได้อะไรเงี้ยเหมือนแบบพูดซ้ำอ่ะ อันนี้แค่ในมุมน้องนะถ้าเป็นผมเป็นน้องน้องมันแบบว่าอ่าบอกไปแล้วแต่ทำไมตำรวจต้องพูดแบบว่า เหมือนลบเล้าให้มันแบบ ลบเล้าให้มันผิดไปกว่าเดิมอะไรแบบเนี้ย
มีมีใครได้พูดซ้ำปะนี่ขอดูมันหนึ่ง
ไม่
แน่ใจว่าพูดซ้ำหรือเปล่า
ที่ ที่ ที่วิ่งมาครับที่วิ่งมาบอกผมครับแท็ก
ผมวิ่งไปแต่ผมไม่ได้พูดซ้ำนะผมผมพูดแค่คำเดียวเองนะ
ใช่ใช่ไม่ไม่ได้พูดซ้ำแบบขนาดนั้นครับหมายถึงแบบว่าพูดในทำนองที่ว่าอ่ามันมันผิดจริงอ่ะมันพูดแบบว่าเหมือนว่าคือยังไงก็ผิดอ่ะ
อ่ะไม่ไม่เป็นไรเข้าผมเข้าใจทั้งทั้งคู่แล้วกันแต่คือ ก็คือหวังดีหวังดีทั้งคู่แหละแต่คือแค่ตอนแรกที่ที่มาแจ้งอ่ะผมแค่อยากให้พูดตรงๆเฉยๆเพราะตอนแรกเอาจริงๆมันเหมือนอย่างที่นายกบอกไม่รู้ผมไม่รู้ว่าโดนใบอะไร แต่พอผมไม่เห็นแล้วอ่ะมาอย่างนี้ผมก็เลยแค่มาถามนายกว่าทำไมโดนโดนแค่นี้เฉยจริงตอนแรกผมก็กะไม่กะไม่แจ้งเลยด้วยซ้ำก็แค่แค่ปล่อยผ่านไปเลยก็คือไม่อยากให้เกิดปัญหา
พูดคุยตักเตือนเฉย
ใช่เอาจริงคือไม่ไม่อยากให้โดนปรับด้วยประเด็นอ่ะก็จะตอนแรกก็จะบอกอยู่ว่าไม่ต้องไปแจ้งแอดมินก็ได้ก็แค่เล่นสนุกสนุกก็ไม่เป็นไร
แต่ไม่ไม่เป็นไรครับคือมันมันผิดไงคือผมเข้าใจต่อให้ตำรวจจะไม่แจ้งอะไรก็ตามอ่ะคือน้องมันมันชิปอีขนาดนั้นแล้วอ่ะยังไงมันก็ต้องแจ้งตัวเองอยู่แล้วอ่ะ
เข้าใจผมเข้าใจได้ อันนี้ก็พี่นายกเลยครับ เพราะทางตำรวจไม่มีอะไรเลยจริง
คือ คือจะบอกอย่างนี้ถ้าที่เท่าที่ฟังฟังจากหลักฐานตำรวจอ่ะคือเราก็มีน้ำเสียงแบบว่ามีอารมณ์นิดนึงถูกไหม
ใช่ครับคือคือเหมือนคือเหมือนผมตอนนั้นผมว่า
ส้ม
ผมอะรู้รู้ตัวว่าผิดเลยครับ ตอนนั้นอะแล้วผมก็แบบบอกว่าจะเดี๋ยวผมไปแจ้งเดี๋ยวผมไปที่ทำงานครับ ถ้าเล่นเสร็จ แล้วแล้วเหมือนเขาบอกว่ามันทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันทำอย่างนี้ไม่ได้ คือตอนนั้นนะผมจะเล่นต่อครับพี่ แล้วแบบจบนี่แล้วผมก็ไปไปแจ้งตัวเอง
ตำรวจแค่งงเฉยๆว่าทำไมถึงมันโดนแค่ breaking แล้วก็ปรับ
ๆใช่แค่นั้น
ก็เลย
ไม่ได้ไม่ได้มี
ฝั่งฝั่งแอดมินก็อธิบายไปแล้วว่ามันเป็นยังไง คือ เขตถือว่าเป็น เป็นเคสแรกแล้วกัน คือเซนเซน
ครับครับครับพี่
ปกติมันได้ใบแดงนะ
โอเคครับ
แต่มามันตำรวจคนไหนที่ที่ที่โดนเขาด่าบ้าง ที่โดนเขาขึ้นเสียงใส่อะ
ผมผมเปิด shouting ครับ
พี่ต้าด้วยครับเลย
มันมันเป็น shouting รวมๆครับรวมๆ
อ่ะมามามายืนตำรวจยืนต่อแถวเลย
ยืนต่อแถวเลยสี่คนอ่ะ
เนี่ยมามาหัวแถวอยู่นี่ตำรวจ
เอาหมดเลยไหมต่อแถวทีละคนเลย
ต่อแถวอะให้ให้เป็นแถวอะ
ดูความโหดของไอ้มือนะพี่วันแบบดูความโหดของมัน
ต่อ
ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นแอดมินไร้สาระนะ
ไอเซนมึงกอดตำรวจแล้วก็บอกว่า
พี่เราดูมันมัน
ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ดูเลย
โอ้โห กูว่าแล้วไร้สาระจัดไอ้เหี้ยแอดมิน
หนูไม่เอานะคะพี่อันนี้
แล้วได้ได้จุบมั่วด้วยนะเซน
กูว่าแล้วไอ้สัตว์
จุจุ๊บด้วยเหรอครับพี่
ใช่
ชาวติ๊กด้วย
บอกว่า
ชาวติ๊กด้วย
บอกว่าตำรวจครับ ผมจะไม่ใช้อารมณ์อีกแล้วครับ
อืมใช้อารมณ์กันนิดหน่อยพี่
จุบแล้วก็จุบมั่ว
ไม่จุ๊บได้ไหมผมเขินอ่ะ
จุ๊บจุ๊บไปเถอะไอ้สัตว์เขินเฮียอะไรขนาดนั้น ที่จุ๊บผู้หญิงจุ๊บได้ไอ้เวน
พี่ตำรวจพูดพี่ตำรวจ
ผมผมไม่ได้พูดพี่ผมไม่ได้พูด
โทษทีโทษทีนึกว่านึกว่าไอ้หนุ่มนั่นโทษทีนึกว่าไอ้หนุ่มนั่นโทษทีโทษที
เนี่ยมันมันใช้หมดเลยใช้หมด กดไว้นะ กดไว้ตกลงนะ เอ้ย
ผมจะไม่ใช้อารมณ์แล้วครับอืม
ไม่เป็นไรครับเธอ
ขอโทษครับ
อ่ะอีกคนหนึ่ง
ผมจะไม่ใช้อารมณ์แล้วครับอืม
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษครับ
ร้อยมึงไปกินน้ำหอมแล้ว
ผมจะไม่ใช้อารมณ์แล้วครับอืมขอโทษครับ ผมจะไม่ใช้อารมณ์แล้วครับอืมขอโทษครับ
อ่ามาตำรวจมาตำรวจตำรวจ
จะอ่อนจริง
มานี่มานี่ตำรวจมานี่ คือ อยากอยากให้พอพอเรื่องอารมณ์นิดนึงทั้งสองทั้งสองเลย
โอเคครับพี่
ได้
ครับ
ผมไม่มีอะไร
โอเค
ขอขอโทษพี่ผู้หญิงที่ไม่ได้อันนี้ด้วยครับพี่
ไม่เป็นไรครับไม่
ขอโทษครับ
โอเคครับ ก็ตามนี้ครับไม่มีอะไรแล้ว
ผมขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอโทษด้วยครับตำรวจ ขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับ
ๆไอ้ที่ผู้หญิงเขาไม่เอานี่เขารังเกียจมันหรือเขาเกรงใจ
เขามีผัวพี่
เขาน่าจะ เกรงใจเลยอะ
พี่เขามีแฟนพี่
โอเคไม่มีแล้วไม่ไม่มีอะไรแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เบาๆเรื่องอารมณ์หน่อยครับ
โอเคครับพี่
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่มึงคนเดียวนะ มึงบอกเพื่อนมึงด้วยนะทุกคนด้วยนะ
ใช่ทั้งหมดเลย
โอโอเคครับพี่ ขอบคุณครับ
แล้วไปเล้าหมูก็ไปเล้าหมูก็แอบแอบไป
ฮะ
มาดิไอ้สัตว์
ไอพี่การตัดสินของผม
เป็นไงแก้ไขสถานการณ์
เฮ้ยดีละที่กูมองว่าแอดมินคนที่เหลือ มีประโยชน์มากกว่ามึง
<laughs> ไม่มันมีเสียงกระซิบไงพี่บอกว่าให้มันกอดกันแล้วก็ขอโทษกันเนี่ย
อ๋อ
คือแค่คือจริงๆมันก็โดนใบแหละแต่พี่แต่ มันก็ไม่ตำรวจฝั่งตำรวจเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็ ฝั่งฝั่งที่ทำเขาก็มาแจ้ง
ตำรวจบอกว่าโทษแค่เนี้ย ไม่ติดใจเลยมีคำว่าแค่เนี้ยนะ
ไม่มันพูดว่าโทษแค่เนี้ยแต่ตอนเขาทำอะมันพูดไม่หยุดไงไอสัตว์ มึงเข้าใจปะ
เข้าใจพี่เข้าใจ
เออไอเหี้ย
แต่แต่ฝั่งตำรวจเขาก็
เฮ้ยเดี๋ยวไอสัตว์เดี๋ยวกูมาไอเหี้ย
พี่ครับ
ไอสัตว์เคอร์ฟิวตึกปูนไอเวน